วันนี้นะครับแดดร่มลมแผ่วนะครับก็จะพาทุกคนมา กินลมชมทะเล นี่ครับ มองเห็นทะเลนะครับมองเห็นทะเลที่ อยู่ตรงหน้าเรานะครับนี่ครับ วิวทะเลก็มีความสวยงาม วันนี้ก็จะพาทุกคนมา
ถ่ายไปทะเล
กินลมชมทะเล มาชมบรรยากาศ ตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับก็ มีความสวยงาม ขับรถ กินลมชมทะเลครับ นี่มองดูวิว สวยงาม ก็ลัดเลาะไปหาที่จอดนะครับ มองเห็นทะเลแล้วก็ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
รถเป็นไงลากรถ เข็น
พาทุกคนมาชมความสวยงามของธรรมชาติ ความสวยงามของ วิวทะเล นี่นะครับขับรถลัดเลาะดูความสวยงาม ดูวิว ข้างทาง ที่เราขับรถผ่านนะครับก็ จะมองเห็น
ทรายแก้ว
ภูเขามองเห็นทะเล ที่มีความสวยงาม
พอแล้ว ชายหาดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
พาทุกคนลัดเลาะไปตาม
เข้าไปหาตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ทางที่จะไป ชมบรรยากาศความสวยงาม นี่ครับ
นี่มีหาดอยู่ข้างในเหรอ
ก็ลัดเลาะไปตามทางที่ เป็น เชิงเขานะครับ ดูวิวข้างทางก็
พอแล้วนะ
มีความสดชื่นสวยงาม
สีน้ำสีไอ้ปุ่มสี่เหลี่ยมเออขวามือ อืม
นี่ครับเราก็มา ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ จุดหมายที่จะพาทุกคนไป ชม ชายหาดแล้วก็ทะเลที่สวยงามนะครับ หลังจากที่เราหาที่จอดรถแล้วนะครับ ก็พาทุกคนเดิน ลงมาที่เป็นบริเวณชายหาดนะครับ มองเห็นอยู่ ไม่ไกลนะครับ อยู่ตรงหน้าเราก็เป็นนี่แหละครับ เห็นเป็นน้ำทะเลแล้วนะครับ จะพาทุกคนมา ชมบรรยากาศบริเวณชายหาดนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาใช้บริการอยู่แล้วนะครับ ก็ เป็น ชายหาดที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวนะครับที่ เดินทางมาพักผ่อนมาใช้บริการนะครับ นี่ครับทุกคนครับดูครับ โอ้โห นี่ครับวิว เห็นคลื่นน้ำแล้วครับ เห็นคลื่นทะเลแล้วนะครับ คลื่นทะเลซัดฝั่งเป็น ระลอกระลอกนะครับนี่ครับ โอ้โห เห็นบรรยากาศวิว ทะเลวิวธรรมชาติแล้วก็ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีนะครับ บริเวณนี้นะครับเขาก็เรียกว่า หาดทรายแก้วนะครับ อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่ตำบลบางเสร่นะครับ นี่ ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ก็มาชมบรรยากาศมาชมธรรมชาติ ที่มีความสวยงาม นี่ครับ พาทุกคนมา ดูความสวยงามของ ชายหาดแล้วก็ทะเลนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวที่มาก่อนหน้าเรานะครับ ก็ กำลังพากันสนุกสนานอยู่นะครับ เล่นน้ำแล้วก็ เดินชม ความสวยงามของ ธรรมชาตินี่นะครับ น้ำทะเล มีแสงพระอาทิตย์นะครับกระทบกับน้ำทะเลก็ ทำให้มีความสวยงาม ทำให้มีความรู้สึกสดชื่นนะครับ ก็เป็น กำลังใจที่ดีนะครับสำหรับใครที่ อยากจะชมความสวยงามและก็มาเที่ยวทะเลนี่ครับ น้ำทะเล มาฟังเสียงคลื่น ซัดนะครับคลื่นซัดทราย เสียงคลื่นซัดสา มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า นี่ครับ พาทุกคนมาชม บริเวณโดยรอบเลยนะครับเป็น ที่อยู่บริเวณชายหาดนะครับ สำหรับใครที่ นั่งพักนะครับก็มีที่พักที่ให้นั่งพัก แล้วก็มี อาหารเครื่องดื่มนะครับไว้คอยบริการนะครับ เราก็มา ชมบรรยากาศมา ดูความสวยงาม กินลมชมวิว ดูน้ำทะเล ก็มีความสุขแล้วนะครับ นี่ครับ หาดทรายก็ นี่นะครับที่เขาเรียกว่าหาดทรายแก้วก็คือทรายก็มีความ ขาวนะครับมีเม็ดเล็กๆนะครับ สีขาวสวยงามก็เลย เรียกว่าหาดทรายแก้ว เป็น ชายหาดที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นที่ สนใจของนักท่องเที่ยวนะครับที่มา ชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูป ทำกิจกรรม กับครอบครัวก็ได้นะครับมา ชมบรรยากาศหรือว่ามา รับประทานอาหาร ลงเล่นน้ำนะครับก็มี อุปกรณ์นะครับมีห่วงยางนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ ใช้ลงเล่นน้ำนะครับ นี่ครับก็เป็นความสวยงามนะครับที่อยากให้ทุกคนได้รับชม เพื่อ จะได้มีความผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายไปด้วยกันนะครับ ก็เอา เสียงคลื่นทะเลนะครับ ซัด กระทบกับฝั่งแล้วก็มา ฝากทุกๆคน ใครที่หมดกำลังใจนะครับใครที่ท้อแท้นะครับก็ฟังเสียง คลื่นทะเลนะครับซัดกระทบฝั่งนะครับ จะทำให้เรามีพลัง มีกำลังใจที่จะ ต่อสู้นะครับ ใครที่กำลังเหนื่อยล้าใครที่กำลังท้อแท้นะครับก็ เอาเสียงคลื่นทะเลซัดสาดกระทบฝั่งมาฝากนะครับ จะได้มีพลัง ในการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ ต่อสู้กับอุปสรรค ในการทำงานในการดำเนินชีวิตนะครับก็ พาทุกคนมานี่นะครับ รับชมความสดชื่นสวยงาม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการ รับชมบรรยากาศความสวยงามของ หาดทรายแก้วไปด้วยกันนะครับ ใครที่มีความทุกข์ก็ขอให้คลายทุกข์นะครับ ขอให้มีความสุข ในการดำเนินชีวิตในการทำงาน เป็นบรรยากาศดีๆนะครับที่ อยากให้ทุกคนได้รับชม บรรยากาศธรรมชาติ วิว ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ นี่ครับเป็นวิวทะเลมี ระลอกคลื่น ซัดกระทบฝั่งเบาๆ แล้วก็มีแสงพระอาทิตย์นะครับ กระทบกับผิวน้ำทะเลนะครับ ก็ทำให้เห็นเป็น ระลอกระลอกนะครับ มีความระยิบระยับสวยงาม เป็นความสวยงามของธรรมชาตินะครับที่ อยากให้ทุกคนได้รับชม นี่ครับเป็น บรรยากาศ ความสวยงามเต็มๆเลยนะครับ ไม่อยากจะ ตัดไม่อยากจะ ให้ ลดความสวยงามลงไปนะครับ ที่ ทุกคนได้เห็นวันนี้ก็เป็น อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นความสุขนะครับที่ อยากจะมอบให้กับทุกๆคนนะครับ เป็นความสุขสดชื่น
อร่อยมาก
สวยงาม
เหงื่อตก
ของธรรมชาติ
มันก็มี
ของ หาดทรายแก้วนะครับ ความสวยงาม พอเราชม ความสวยงามเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่ จะต้อง เดินทางกลับก็ ฝากไว้สำหรับความสุขความสวยงามให้กับทุกๆคน ที่ เข้ามารับชม นี่ครับเป็นบริเวณที่เดินขึ้นมานะครับ ก็ เป็นวิวภูเขานะครับที่ มีต้นไม้มีธรรมชาติ ที่มีความสวยงามนะครับ ก็เป็นบรรยากาศความสวยงามความสุขนะครับที่ นำมาฝากทุกๆคน นี่ครับเราก็เดินขึ้นมาในบริเวณที่เราจอดรถนะครับ โชคดีมีความสุขทุกๆคนครับ
See ya.